ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนะครับนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ และขอขอฝากกดติดตามนะฮะฝากกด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 ติดตามอีกสักสองช่องนะครับ ก็คือช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับ และช่องสมาคม Channel นะครับ สองช่องนี้นะครับเป็นช่องเครือข่ายของทางช่องของเรานะครับ นะ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสม นะ โดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหาและมีราคากันแล้วนะครับ นะมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ และก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ ดูแค่เพียงปีพศเท่านั้นนะครับ นะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสี่นะครับ อี พี เหล่านี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับยังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ นะฮะ แล้วเราก็ขอยืนยันนะครับ นะรายการไหนที่เรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ เรายืนยันนะครับเราซื้อจริงนะครับ ขอให้ท่านมีตามคลิปตามภาพนะที่เราประกาศรับซื้อไว้นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยก็เปิดทวนดูนะครับตาม อี พี ที่บอกไว้นะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำนะครับวันนี้นะครับ ช่วงแนะนำวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับสองสีนะครับ ที่นิยมเล่นหากันนะครับ มีลักษณะนะครับ นะ มีลักษณะเป็นพระเศียรสลับนะครับ นะเป็นพระเศียรสลับ นะฮะ ปกติธรรมดาแล้วนะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเหรียญวาระทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะ เหรียญวาระกาญจนาภิเษกนะครับ นะฮะ ด้านหัวด้านก้อยนั้นนะครับ นะฮะจะหันขึ้นทางทิศทางเดียวกันนะครับ แต่เหรียญที่นิยมเล่นหากันและมีราคานะครับ นะฮะก็คือพระเศียรสลับนะฮะด้านหัวด้านก้อยจะหันสวนทางกันนะครับ จะหันสวนทางกันนะครับ นะฮะโปรดทำความเข้าใจด้วยนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับ นะฮะ นะครับวันนี้เราเอาเก็บความรู้นะครับ มาให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะ ได้ทำความเข้าใจนะครับก่อนที่จะเก็บสะสมก่อนที่จะซื้อเข้ามาสะสมนะครับ นะฮะ ก็คือเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้คือเหรียญลักษณะพระเศียรสลับนะครับ นะด้านหัวด้านก้อยหันสลับกันเห็นไหมครับ นะฮะ นะฮะ ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ ด้านหัวด้านก้อยจะหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ นะแบบนั้นยังไม่มีราคานะครับนะแบบนั้นยังไม่มีราคาถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ ถ้าเป็นพระเศียรสลับนะอย่างที่เราแนะนำให้ดูอยู่นี้นะครับ นะ ราคาเล่นหากันนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี สภาพสวยๆนะครับ ก็เล่นหากันหลัก สองถึงสามพัน บาทนะครับนะฮะ นะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ นะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดด้วยนะครับ นะฮะ แล้วราคานะครับราคานะครับ นะฮะ มีโอกาสขึ้นลงนะ ได้ตลอดเวลานะครับมีโอกาสขึ้นลงได้ตลอดเวลานะครับ นะ ครับคงเข้าใจกันนะครับสำหรับ เหรียญพระเศียรสลับนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เราไปกันแบบไวๆนะครับนะเพื่อจะไม่ให้มีเป็นการเบื่อหน่ายกันนะครับ เรามาดูช่วงรับซื้อกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ไม่ต้องแปลกนะครับเน้นย้ำเลยนะครับไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ นะฮะ ไม่ต้องพิสดารนะครับ นะดูแค่เพียงปีพศนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับของเหรียญ รัชกาลที่เก้านะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ นะฮะเนื้อโลหะเป็นเนื้ออลูมิเนียมปอนหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ หรือเนื้อทองเหลืองนะครับ นะฮะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะฮะ เหรียญนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับให้ราคาสูง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาต่ำสุดให้ห้าร้อยบาทนะครับ นะฮะ ราคาจะถูกจะแพงนั้นนะครับขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญ นะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามของเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะฮะ นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นะฮะด้านหน้าจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับ เราบอกแล้วนะครับดูแค่เพียงปีพศนะครับดูแค่เพียงปีพศ นะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ นะฮะ จำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับ ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยนะครับ จำนวนการผลิตผลิตมาแค่ สองแสน เหรียญเองนะครับ สองแสน เหรียญนะครับ นะฮะ ทางช่องทางร้านของเราจึงมาประกาศรับซื้อนะครับ นะฮะ นะครับจึงมาประกาศรับซื้อ นะฮะ ให้ราคาห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะ นะครับ นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองอย่างเดียวนะครับ นะเนื้อทองแดงยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ เรามาประกาศรับซื้อเนื้อทองเหลืองนะครับ นะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ นะฮะ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับ หรือพบเจอนะครับ นะ นะดูให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะ นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ ช่องทางนะครับช่องทางการส่งรูปมาประเมินราคานะให้ส่งมาทางไลน์นะครับ นะฮะ ไอ ดี ไลน์ของเรานั้นนะครับ นะก็คือ ดับเบิลยู ยู ที นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับใส่ตามนั้นเลยนะครับ นะ หากนักสะสมท่านใดนะอาจจะฟังไม่ทันนะครับ อยู่ด้านหน้าปกคลิปนะครับ นะด้านหัวคลิปเลยนะครับเราก็ให้ ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับทุกคลิปนะ นะครับ นะครับพอพอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะ จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ นะ นะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ นะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะ ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ